สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปแบบดอกกุหลาบแคระ สวยน่ารักแล้วก็ทำได้ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันค่ะ จะใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะของ ที ดับเบิลยู เป็นริบบิ้นกากเพชร ลักษณะก็จะเป็นด้านหนึ่งใสด้านหนึ่งเป็นกากเพชรนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้น ความยาวเส้นละ สี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านเพื่อให้ง่ายเวลาที่สอดเข้าช่อง จากนั้นพับปลายทั้งสองด้านเข้าหากัน บีบตรงกลางให้เป็นรอย โดยจะให้ด้านที่เป็นกากเพชรอยู่ด้านในนะคะ จากนั้นจะเริ่มต้นที่ริบบิ้นสองเส้นแรก ให้เส้นด้านซ้ายเป็นเส้นที่หนึ่ง ด้านขวาเป็นเส้นที่สอง เราจะใช้เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง นำเส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง และเส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าที่ช่องของเส้นที่หนึ่ง จากนั้นก็จะคล้องเอาเส้นคู่ของเส้นที่สามเข้ามา ดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเราก็จะเก็บเหรียญ จะใช้เหรียญหนึ่งบาท สองบาท ห้าบาทก็ได้ เริ่มต้นที่เส้นด้านบนเป็นเส้นที่หนึ่ง วางลงมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่นะคะ สอดเก็บ ดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นเราจะนำเส้นด้านบนด้านขวามือนะคะ เก็บอีกรอบเพื่อให้เหรียญแน่นมากขึ้น และจะได้จับคู่เส้นริบบิ้นให้เป็นคู่นะคะ เส้นที่สี่ก็จะสอดเก็บ ดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นเราก็จะพลิกกลับอีกด้าน ต่อไปเราจะเริ่มต้นที่เส้นด้านบนนะคะ เป็นเส้นแรก เพื่อทำมุมสามเหลี่ยม ดึงไปด้านหลัง ลักษณะแบบนี้นะคะ ปลายของริบบิ้นก็จะวกกลับมาสอดเข้าที่ช่องด้านล่างตรงนี้ ดึงนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะสามเหลี่ยม มุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ต่อไปหมุนริบบิ้น เส้นด้านบน วางไปด้านหลังนะคะ พลิกริบบิ้นให้เป็นสามเหลี่ยม ปลายวกกลับลงมาสอดเข้าที่ช่อง ดึงให้กระชับจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทำจนครบทั้งสี่มุม มุมสุดท้ายนะคะ เส้นที่จะทำก็เป็นเส้นที่อยู่ตรงกลาง เส้นนี้นะคะ ดึงให้กระชับ เป็นมุมสามเหลี่ยมทั้งสี่ สี่มุมเลยนะคะ เป็นลักษณะสามเหลี่ยมทั้งสี่มุม เราก็จะได้ริบบิ้นสี่มุมแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำกลีบด้านใน เริ่มต้นที่ริบบิ้นเส้นแรก จับริบบิ้นขึ้นมาเส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามวางทับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่นะคะ ก็จะวางทับเส้นที่สาม ลักษณะแบบนี้ จากนั้นใช้มือขวานะคะ จับริบบิ้น หมุนจากซ้ายไปขวา ลักษณะนี้ โดยเราจะใช้นิ้วหัวแม่มือและก็นิ้วชี้ของด้านซ้ายมือนะคะ ประคองกลีบดอกไปเรื่อยๆ ใช้นิ้วหัวแม่มือกดไว้นะคะ นิ้วชี้ก็จะประคอง หมุนริบบิ้น แล้วก็จะหยุดตรงที่จุดเริ่มต้นของเส้นสุดท้าย หยุดที่จุดเริ่มต้นของเส้นสุดท้ายก็คือตรงนี้ จากนั้นเราจะใช้เส้นด้านนอกสุดนะคะ บิดออก แล้วก็นำปลายวกกลับเข้ามาสอดเข้าที่ช่องตรงข้างล่างนี้ ดึงกลีบดอกเข้าไป จากนั้นก็หมุน ใช้ริบบิ้นเส้นท้าย พลิกออก ปลายวกกลับสอดเข้าที่ช่อง หมุน แล้วริบบิ้นเส้นด้านนอกเช่นเดิมนะคะ พลิกออก วกกลับเข้ามาสอดที่ช่อง ทำให้ครบทั้งสี่เส้น ดึงจากดอกให้สวยงาม ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำกลีบดอกด้านนอก กลีบตรงนี้นะคะ จะเริ่มต้นที่ริบบิ้นเส้นด้านบน หมุนเข้ามา แล้วก็โค้งไปรอบกลีบแรกนะคะ ก็ลักษณะประมาณนี้ บิดออก หมุนหนึ่งรอบ แล้วก็สอดใต้กลีบตรงนี้นะคะ ระหว่างที่ดึงกลีบดอก นิ้วชี้ด้านซ้ายเราก็จะช่วยประคองนะคะ ตกแต่งดอกไปด้วย ลองอีกครั้งนะคะ ดึงเข้ามา บิดออกโค้งไปรอบกลีบดอก แล้วก็หมุน ก่อนที่จะสอดเข้าช่องก็บิดอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็สอดใต้กลีบดอก บิดหนึ่งรอบแล้วก็หมุนนะคะ ให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมคว่ำแบบนี้ ระหว่างที่ดึงกลีบดอกเราก็ใช้นิ้วชี้นะคะ ช่วยประคองดอกให้ มี เข้า เข้ากลีบให้สวยงาม ทำต่อไปจนครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ถ้าสอดยากเราก็ใช้ที่หนีบช่วยก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยทั้งสี่มุม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะได้ดอกกุหลาบแคระสวยๆน่ารักแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะตัดส่วนที่เกินออกไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ